สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กันแล้วนะครับในเวลาเดิมดีๆประมาณนี้วันนี้อยู่กับผมอิฐปารินครับซึ่งนอกจากข่าวสารประเด็นร้อนที่นำมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วเรายังมีเรื่องของหนังสือใหม่ที่ทั้งน่าอ่านน่าสนใจกันด้วยกับช่วงหนังสือออกใหม่เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ส่วนข่าวแรกของวันนี้ครับไปเริ่มด้วยข่าวสารของวงการบันเทิงบ้านเรากันก่อนเลยนะครับเมื่อคนในวงการบันเทิงหลายท่านด้วยกันครับได้โพสต์ผลตรวจลงโซเชียลตัวเองว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
สะเทือนวงการบันเทิงและทำเอาแฟนคลับรวมถึงคนในสังคมออนไลน์ตกอกตกใจกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลยนะคะเมื่อนักร้องนักแต่งเพลงมากความสามารถสแตมอภิวัตใช้พื้นที่โซเชียลของตัวเองอย่างอินสตาแกรมเปิดเผยผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่ปรากฏว่าตนเองมีผลออกมาเป็นบวกหรือติดเชื้อโควิด -19 และทันทีที่ทราบผลเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องและปลอดภัยต่อไปซึ่งหนุ่มสแตมอภิวัตเองยังได้ชี้แจงต่อว่าขณะนี้ตนเองได้เรียบเรียงไทม์ไลน์อย่างละเอียดเพื่อแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเลยอยากบอกให้ทุกคนได้ทราบเพื่อให้บุคคลที่มีโอกาสใกล้ชิดหรืออยู่ในสถานที่ที่ตนไปในช่วงเวลานั้นได้ระมัดระวังและรีบเดินทางไปตรวจหาเชื้ออย่างเร็วที่สุดพร้อมบอกว่ารู้สึกเสียใจและขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ขณะที่ผลตรวจของนักแสดงวัยรุ่นอย่างปีโป้ณัชพันธ์ที่โด่งดังมาจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นที่ก่อนหน้านี้เมื่อ2วันที่แล้วหนุ่มปีโป้ได้โพสต์ไทม์ไลน์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตนได้ไปร่วมงานที่แกนเซ็นเตอร์พอยต์สุขุมวิท 55 และมีผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 เมื่อทราบตนเลยไม่นิ่งนอนใจรีบเดินทางไปตรวจและปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวกพบเชื้อโควิด -19 เช่นกันพร้อมทั้งขอโทษทุกๆคนที่ตนได้ไปเจอรวมถึงสถานที่ต่างๆที่ได้ไปใช้บริการซึ่งอาจจะทำให้เดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ในส่วนของอาการขณะนี้หนุ่มปีโป้ยังไม่มีอาการใดๆอยู่ในช่วงกักตัวตามปกติและกำลังติดต่อประสานงานเพื่อปฏิบัติตามมาตรการและข้อกำหนดต่างๆทั้งยังบอกอีกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐอย่างเต็มที่หากต้องมีการชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ส่วนเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เน็ตไอดอลสาวหน้าหวานกัจจังจิรันธนินที่หลังจากทราบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยจึงทำให้ดาราสาวรีบไปตรวจที่โรงพยาบาลพร้อมกักตัวเพื่อป้องกันผลกระทบและล่าสุดก็ได้ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังโรงพยาบาลโทรมาแจ้งผลว่าเป็นบวกตรวจพบเชื้อโควิด -19 จึงได้โพสต์ภาพไทม์ไลน์ของตัวเองตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมพร้อมกล่าวขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ซึ่งขณะนี้คนในวงการบันเทิงหลาย ๆ ท่านครับกำลังเดินทางไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็กักตัวเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมกันนะครับอีเวนต์งานบันเทิงบางงานก็มีความเสี่ยงต่อผู้ชมก็ได้เลื่อนไปแล้วเช่นกันขณะที่อีกหนึ่งนักแสดงใจบุญของเราที่เรามักจะเห็นเขาลงไปช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ต่าง ๆ รวมถึงโควิด -19 ด้วยอย่างอาร์ตพศุตม์ล่าสุดเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพขณะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วด้วยครับ
หลังหนุ่มอาร์ตพศุตม์โพสต์ภาพขณะตัวเองกำลังเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครพร้อมระบุว่าซีโนแวควัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยไม่มีอาการใกล้เคียงใดๆใครอยู่พื้นที่เสี่ยงติดต่อฉีดได้เลยผมอยู่สมุทรสาครวันนี้มาฉีดที่แลนด์มาร์คมหาชัยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลดีมากคนที่รับการฉีดอาจจะต้องมีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉีดแล้วต้องนั่งรอดูอาการ 1 ชั่วโมงก่อนกลับบ้านมาถึงต้องรอคิวนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่วายกลายเป็นกระแสติงจากโลกออนไลน์ว่าทำไมถึงได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก่อนจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่รอช้ารีบตอบกลับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยนำคลิปวิดีโอเก่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนที่เจอผู้ติดเชื้อโควิด -19 นับพันคนต่อ 1 วันในจังหวัดสมุทรสาครบ้านของตัวเองและเคยเป็นพื้นที่สีแดงแต่ตอนนี้เป็นพื้นที่สีส้มแล้วพร้อมบอกต่อว่าตนไม่ใช่คนแรกที่ได้รับวัคซีนก่อนหน้านี้มีประชาชนมาฉีดแล้วเป็นจำนวนมากบางคนก็ได้รับวัคซีนเป็นเข็มที่ 2 แล้วใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงก็สามารถติดต่อจองคิววัคซีนได้เลยซึ่งตนก็ตอบไม่ได้ว่าจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ความสมัครใจของบุคคลถ้าคิดว่ายังไม่ชัวร์ก็ยังไม่ต้องฉีดครับ
เปลี่ยนไปที่เรื่องของภาพยนตร์กันบ้างนะครับกับการจัดฉายรอบปฐมทัศน์การกุศลเพื่อคนพิการของภาพยนตร์แนวคลาสสิกโรแมนติกคอมเมดี้วัยอลวน 5 พร้อมนำรายได้ไปมอบให้กับมูลนิธิทานศิลป์รักจิตรกรเพื่อช่วยเหลือศิลปินพิเศษเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยและเพื่อส่งเสริมให้ศิลปินมีรายได้พร้อมเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วยครับ
นำบทเพลงประกอบภาพยนตร์วัยอลวน 5 อย่างฉันคงไม่แก่เกินไปที่จะรักใครสักคน โดยนักร้องนักแต่งเพลงรุ่นเก่าแต้มชรัตน์เฟื่องอารมณ์หนึ่งในนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปขับร้องเข้าคลอกับการบรรเลงวงดนตรีออเคสตราจากคณะเยาวชนชุมชนคลองเตยพร้อมชมภาพจิตรกรรมสวยๆจากฝีมือของศิลปินพิเศษในบรรยากาศชวนอบอุ่นของงานจัดฉายรอบปฐมทัศน์การกุศลเพื่อศิลปินพิเศษของภาพยนตร์ไทยสุดคลาสสิกที่นำมาทำใหม่ในชื่อวัยอลวน 5 เมื่อเย็นวานนี้ที่ลานอินฟินิตี้ฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนที่รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดฉายภาพยนตร์ในรอบพิเศษนี้ ก็จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิทานศิลป์รักจิตรกร เพื่อช่วยเหลือศิลปินพิเศษ เป็นค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย และเพื่อส่งเสริมให้ศิลปินมีรายได้ พร้อมเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วยค่ะ สำหรับวัยอลวน 5 ในเวอร์ชันปี 2564 นี้ ก็เป็นภาพยนตร์แนวคลาสสิกโรแมนติกคอมเมดี้ครบรส สุข เศร้า เหงา และฮา เรื่องใหม่ของค่าย M Pictures ร่วมกับ The Fifth Element Film ที่ได้พระเอกตลอดกาลอย่างอาไพโรจน์สังวริบุตร ที่นอกจากแสดงด้วยแล้ว ยังกลับมาขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับเองอีกด้วย และนำแสดงโดยแน็กชาลี จิมละละนา อ้อยจิรวดี จิ๊บปกฉัตรและอีกเพียบ กับเรื่องราวอลวนของคนหลากหลายวัย ที่จะทำให้คอหนังทั้งหลายได้อมยิ้ม พร้อมมีความสุขไปกับเพลงเพราะๆ ซึ่งก็จะเข้าฉายให้ได้ชมกันในวันจันทร์หน้า 12 เมษายน ด้วยเรททอทหารทั่วไปค่ะ
นี่ไงเพื่อนของผมน่ารักไหม
มาถึงช่วงของคนที่รักการอ่านที่รอกันอยู่แล้วนะครับกับหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่พร้อมกับสาวนักอ่านของเราตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีคุณปาภัทราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐสวัสดีทักทายแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะ เป็นประจำค่ะพบกับดิฉันสาวนักอ่านของเราก็ต้องมีหนังสือมาแนะนำให้ได้อ่านกันค่ะ
มาที่วันนี้ดีกว่านะครับคุณปาภัทรามีหนังสืออะไรมาแนะนำกันบ้างครับ
ค่ะ โอ้โห เยอะแยะเลยละค่ะสำหรับหนังสือที่คัดสรรมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นหนังสือแนววิชาการกันสักหน่อยค่ะ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักอ่านของเราแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ความรู้กันอย่างแน่นอนครับไปที่หนังสือเล่มแรกดีกว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ อย่างหนังสือเล่มแรกของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่จะมาอธิบายให้ความรู้และยกตัวอย่าง เกี่ยวกับหลักสูตรการจัดการพฤติกรรมโดยรวมของเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษค่ะ จากสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ที่มีชื่อว่าการจัดการพฤติกรรมสำหรับครูการศึกษาพิเศษ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุวดีวิริยางกูล ภัทรานาผนัง และวนิดาสินเบญจพงศ์ซึ่งเนื้อหาอธิบายถึงลักษณะพฤติกรรมของเด็กนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อให้ครูผู้สอนเข้าใจธรรมชาติของบุคคลเหล่านี้ ทั้งยังรวบรวมวิธีการจัดการพฤติกรรม เทคนิคการสอน และสื่อการสอนที่จะทำให้ครูสามารถสอนและจัดการพฤติกรรมของเด็กนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอย่างได้ผลหนังสือเล่มนี้เลยน่าจะเป็นประโยชน์และจำเป็นสำหรับครูผู้สอนทุกๆท่านค่ะ
เป็นหนังสือแนววิชาการเลยนะครับที่ผมเชื่อว่าคุณครูผู้สอนเด็กๆมีความต้องการพิเศษจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแบบนี้
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนหนังสือเล่มต่อไปนะคะยังคงเป็นแนววิชาการต่อเนื่องกันไปเลยค่ะโดยเล่มนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเพื่อการเขียนวิจัย ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของรองศาสตราจารย์ ดร.กัญญรัตน์ เกตขำ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หนังสือวิชาการที่ใช้คำอธิบายเป็นภาษาไทย เพื่อให้นิสิตนักศึกษาหรือนักวิจัยที่ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษนำไปเขียนงานวิจัยได้อย่างถูกต้องตามหลักสากล และสามารถนำไปใช้เขียนงานวิจัยแบบฉบับเต็ม หรือบทความวิจัยเพื่อเผยแพร่ในระดับนานาชาติ อีกทั้งยังให้ผู้อ่านที่สนใจได้เข้าใจ และคุ้นเคยกับงานวิจัยที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างแท้จริง ในหนังสือเล่มนี้จึงได้นำตัวอย่างและแบบฝึกหัดมาจากบทความวิจัยในวารสารชั้นนำที่ได้รับอ้างอิงมากที่สุดมาประกอบในเนื้อหาทุกบทเลยแหละค่ะ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงเหมาะสำหรับนิสิตนักศึกษาที่ต้องเขียนงานวิจัยเป็นภาษาอังกฤษทั้งในระดับปริญญาตรี โทและเอก นักวิชาการ และนักวิจัยที่ต้องการนำเสนอผลงานการวิจัย เผยแพร่ในระดับนานาชาติด้วยค่ะ
ก็ได้ความรู้แบบแน่นๆเน้นๆกันไปเลยนะสำหรับหนังสือ2เล่มนี้ครับแต่ว่าเล่มต่อไปยังคงเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้อีกใช่ไหมครับ
เน้นๆเลยนะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับหนังสือเล่มต่อไปนะคะ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเป็นหลักนั่นเองค่ะ โดยกฎหมายมหาชนเล่มหนึ่งวิวัฒนาการทางปรัชญาและลักษณะของกฎหมายมหาชนยุคต่างๆ ก็เป็นผลงานการเขียนจากปลายปากกาของศาสตราจารย์กิติคุณ ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณ ซึ่งอธิบายเชิงวิเคราะห์ถึงวิวัฒนาการของกฎหมายมหาชนในเชิงปรัชญา โดยเสนอนับตั้งแต่พัฒนาการของกฎหมายมหาชนในยุคการแบ่งประเภทกฎหมายมหาชน เอกชนในยุคโรมัน ตามมาด้วยยุคกลางที่กฎหมายเอกชนครอบงำกฎหมายมหาชนแล้ว สู่ยุคการแสวงหาแนวทางใหม่เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและการเคารพกฎหมายอันเป็นจุดกำเนิดทฤษฎีเกี่ยวกับรัฐและอำนาจอธิปไตยนำไปสู่การกำเนิดกฎหมายมหาชนยุคใหม่ที่มีการจำกัดอำนาจสูงสุดและการปกครองโดยประชาชน นอกจากนั้นในตอนท้ายยังมีการวิเคราะห์ถึงกฎหมายมหาชนในยุคปัจจุบันที่กฎหมายมหาชนครอบงำกฎหมายเอกชนตลอดจนการวิเคราะห์ถึงทิศทางของกฎหมายมหาชนในอนาคตว่าจะเป็นไปในทางทิศใดด้วยค่ะ
ส่วนตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ